เดี๋ยว
เมื่อกี้เราบอกว่าอะไรนะลูก
ฮะ หนอนใช่ไหมหนอนกินอะไรนะลูก หนอนกินใบไม้นะหนอนกินใบไม้นะโอเคนะอย่าหนอนกินหนอนนะลูกมันเหมือนสรุปยังไงไม่รู้ครูก็ตกใจนะลูกนะ เอาใหม่ขออีกรอบขออีกรอบนะครับนะ อ้าวใจเย็นๆลูกหนึ่งสองสาม
กินกันเป็นลูกโซ่ กินกันเป็นไทย นอนกินไป ถ่ายทอดพลังสืบต่อชีวิต
หากขาดไป นอน ตายยังไง
คือ
หากขาดใบไม้ นอนต้องตาย
เอาปรบมือ นะครับ
สีส้มกับสีฟ้า
บวก